พี่น้อง มื้อนี้แม่มอน มากับพ่อนางหลาน้อยกับแม่นางหลาน้อยมาสอนหวกเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปเบิ่งนำกัน
สบายดีพี่น้อง
มากับเถาคิง
วันนี้มาเบิ่งไปสอนปลาแล้วสิเก็บมาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สอนลูกหวกพี่น้องจะไม่สิได้หยังแหละ
หัว ไปหัวในป่า
ป่าได้เข้ามาในไกลเติบได้เข้ามานี่นะเข้ามาทางบนโรงงาน ไม่อัดเนาะพี่น้อง ปนสองพ่อเมียเพิ่นถะ สอนละพวก
น้ำอุ่นๆเลยพี่น้องเอ้ยน้ำ
นี่ สอนหวกมาสอนหวกก็ไม่สิได้หยังพากันมาสอนหวกส่วนกันมา เบิ่งไปนำกันพี่น้องมันสิได้หยัง
น้ำนี่อุ่น
น้ำก็น้ำตากแดดมันก็อุ่นแล้วเนาะ
มันมีหอยเนาะหอยบ่ไต
น้องยังเกาะอันเอิ้นน้องแคนวะ
น้องแคนสิเพิ่น
น้องแคนเพิ่นเอิ้นว่าน้องแคนอันนี้นะ
น้องแคนได้ก็ไปสอนน้องบิ๊ก
สอนน้องแคนแล้วไปสอนน้องบิ๊ก
สอนต่ออีกได้พี่น้อง
อ่าน้องบิ๊กตัวที่ผ่านมาแล้วพี่น้อง แล้วมาเอาตัวนี้ก่อนมาสอนน้องน้องตัวนี้ก่อน
นอนตากแดดก่อน
อืม
อาบแดดแต่พี่น้อง
แกขึ้นมาสิได้หยัง
สมัครลิดน้ำอยู่ได้
น้ำมันยังหลายอยู่
หอย
ไปทางใดเลยนางเพลินเพิ่น
ไปขี่
โอ้
ขึ้นนี่แหละ ขึ้นนี่
ขึ้นวางนี่แล้วขึ้นมาวางนี่แหละ ไม่ได้เลิกนะ ไม่ได้เลิกไปได้น้ำนะ
แอว แต่ห้องน่ะเพียบเด้อ
น้ำมันยังหลายอยู่
เออน้ำไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกปานใด
มาเด้อมาเด้อมาเก็บพวกเด้อ
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้องสิได้หยังนี่
ได้โอ้ย บ่ได้หลายก็ได้น้อยแหละ
เออเออเออ
พร้อมบัด
แมงดอกแมงดา
ดึงขึ้นมาคิงห้าวขึ้นมาลูก เออ
อ่าได้กระปูพร้อมบัดนี้ กระปูตัวบัก
ไอ้หวก
แมงดา
ทั้งหวกทั้งแมง
เออแมงดาก็ได้โอ้ดีใจดีใจได้แมงดา
กระปูตัวอ่อน
ไปเอาถัง
ตามแคมแห้งได้
เอาถังมาเก็บเอาถังมาเก็บ เออเออสอนน้ำทางเด้อ
ไปไว้ที่พุ่นนี่นี่ แม่งนี่นี่
แม่งยังคือ
แมงดา
อ่าลูกห่วงพี่น้อง
แมงดาหวกพี่น้อง
อ่าตัวพี่น้องฮุบใส่เลย
ได้หวกอ่ะ
แมงดา
ฮุบใส่เลยได้พี่น้อง
สั่นนะสะก่อนสั่นสะก่อนนี่สั่นน้ำไม่หวกลกลง
อ่ะฮุบใส่เลยบ่นี่
เอาขี้เหงื่อออกก่อนลูกเออ
อันนี้ใส่กระปูอ่ะ
เอาขี้เหงื่อออกก่อน
มันบ่หนีบอกว่า
นี่พี่น้อง
ไป
ถืออยู่ได้ ถืออยู่ได้พี่น้องหวกเลยตัวหวก
โอ้ยสิไปใช้กระปูเอ้ย
เก็บอันไหนกระปูของกะปูก็เอายังก็เอา
เอาตัวใหญ่แหละหวกอะ
อืม ตัวน้อยพี่น้องมันดูบ่ทันใหญ่เนาะ
อืม
หวกเขียดเลยนี่ ตัวน้อยนี่
ได้บ่
เออ
บ่หนีบอกว่า
ได้สักก่อน
เนาะมันได้ออกชับ
นี่แมงดาตัว
อืม
ตัวใหญ่ช่ำ
เขาสอนตามแค่มันได้แมงดา
เออสอนเอาในเด้อสอนน้ำแค่มันเด้อ
มันยุ้มอ่ะมันยุ้มได้นี่
โอ้โหยุ่มตอดอันนี้แล้ว
ต่อลีบอก
โอ้ต่อเจ็บเด้อแมงดาตอดนะ
นี่เลือกเอาแต่ตัวใหญ่นี่
อืม จับเอากระปู
แมงงั้น
เอาหญ้าออก เก็บหญ้าออก เอาเลยตัวน้อยๆนี่ก็อุเลยเลยนี่น้อยๆนี่
มันตัวใหญ่เลย
เอาแต่ตัวใหญ่
โอ้ยเสียดายมันโอ้
บ่ได้เอาทอกคืน
มาแลกซิดล้มคือเรา
เออลงคือเก่าบ่
เออ
ลงน้องคือเก่าเก็บเอาแต่ตัวใหญ่บ่
เออ
ตัวตัวน้อยค่ะเอาไว้ให้มันเกิดมาอีก
เออมันใหญ่อีก
ใหญ่
มาอีกแล้วมัน
แม่งข้าวสารก็เอาเลย อืม เดี๋ยวพี่น้องได้อยู่ได้พี่น้อง
ตัวใหญ่วะ
ตัวน้องบิ๊กกัน
สอนไปอีกแล้วพี่น้อง
คนลูกเพิ่นก็ลงไปน้ำได้พี่น้องเอ้ย
นี่ดิ สอนบาทหนึ่งได้ซับนี้
แมงดาอันนี้บ่แม่นเด็กไงที่ตอดนี่
อืม
คนสอนแล้ว
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ล่าวมาอีกบาทที่สอง
หนาวเด้
ลุยเก็บพี่น้องบัดนี้
เอาเรื่องบาทนี่เราถาเก็บคิง เราถาเก็บเอาขี้เหนียวออกเอามาโคงมาเข้าพี่เราเป็นยังเลยมาคุงอันเนี้ยโอ้ยพี่ หวกมันอยู่ทางพี่
อ่ะคือได้แต่พักขึ้นมาบัดนี้
เก็บยาออก
แม่
เบิ่งพี่น้องได้ได้บ่บาทนี่
อุ้ย
หมูมีสับพี่น้องมีแต่กระปูตัวใหญ่
เออรอบนี้บ่ได้
บ่ได้เลยน้ำลึก
ได้อยู่
เขาสอนเลยบ่จัก
เด้
เออเขาช้อนเลย
เด้
สอนล้ำเขาด้วยนี่
ได้แล้วสองตัวค่ะได้สองตัว
แต่มันไม่เขียนแต่แอกแต่อักมานะ
ได้ทุกอย่างในกระปู
อืม
ทุกอย่างถิ่มอยู่ขุนเบิด
นี่ได้สองตัวหนึ่งค่ะกัน
บ่ได้พี่น้อง ได้น้อยหนึ่ง ได้พี่น้อง สองบาท
มีเรื่องในป่าบุขึ้น
สองบาทได้สำนี่ อืมลากขึ้นมาเอาเบิ้งจะได้ยังบาทนี่
พอพอโยนขาดพอพอ ยกเนี้ยโยนขาด
ได้แต่ขี้เหยื่อขึ้นมา
เออ
อ่า
เออได้แต่กระปูค่ะแหละ
มันก็มีครบ
บ่ได้พี่น้องได้กบตัวเดียว นี่ก็
น้ำลายอย่างนี้ค่ะเขาเอิญ
งูปลานี่งูปลานี่
ใครเขียดตะปาขี้ดื้อได้พี่น้องตัวนี้
งูปลา
นอนคุณนะนอนบ้านมึงบ่นะ
เด้ สามเถื่อ
จับมึงไป
<laughs> ไปน้องใหม่บาทนี้พี่น้องไปเบิ่งน้องใหม่
วันนี้ก็ขี่รถเอียบตรงนั้นนะคะ เอียบเข้าไปเลยสัตว์เขาเลยค่ะ มาน้องนี่ได้พี่น้องเอ้ยใกล้ๆหนึ่ง
หน้าพระอาจารย์
พ้นหยิบได้พี่น้องเอ้ย ถึงเขาจะเสียลงไปเอาแล้วพี่น้อง
นะเขาหยุดทำแห้งนี้ให้
สอน
เขาเขาไม่ได้ก้อยปูก้อยปลาเขากินนี่มดหวานมดเมือง
ว่า เออ มาสอนน้องนี่อีกพี่น้อง
เขาไม่ได้มีที่มาเนาะ
อ่ะปล่อยไปเลย
มาน้องนี่อีกมาเบิ่งน้องกันมาสิได้หยังเด้อพี่น้องเด้อ สอนนะพี่น้องลงสอนนะ
ตีแต่คลิปนี้
ตั้งมึนเลยเนาะคนเดียว
ทั้งมัน เอาไว้ลูกสาวไปตั้งมันลูกสาวไปจะลงเล่นน้ำพี่น้อง โอ้โห
กูไปแล้วเครียดแล้วสิโดดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยางไปทั้งคนละ
<laughs> สิเตรียมโดดน้ำ <laughs> เออจะเตรียมโดดน้ำเด้อพี่น้อง
ลาวมาแล้วพี่น้อง ลาวมาแล้ว ไม่ยังป้าขอหน่อยเต้นบ่ ป้าขอหน่อยเต้น <laughs> เบิ่งสิได้ยังน้องตัวนี้ น้องวิกตัวนี้ ตัวนั้นน้องแคน มานี่น้องวิก ก็มีเห็นแล้วป่ามันหามันจะเขาแยงหรือบ่
เออ
ปลาน้อยนะ
อืมมีน่ะแล้ว
มันไหวจริงจังจริงจัง ดัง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 ป่า
<laughs> เอาเขามาคุ้งหอดพี่เด้อหอดตะแคะตะพังพี่เด้อ
สแตนที่แม่
โอ้ยเนี่ยเนี่ย
เขามาพังเขามาหอดพังเลย
คนดีปีนี้นักปลาลายไม่ต้องมัน มันทำมาได้
อืม
พัน
ลาวมา เออแล้วเขาคุ้งพังโลด
บาท
จะไม่ค่อย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออมีแต่หอย
เออ ลืมมาถุงยางเรามา
ปลาให้บุทึก
หอยกระปูโอ้กระปูได้หลายโตเติบ
ตัวบักใหญ่เนี่ย
สันจ้อนเข้ากัน
อ่ะรีบขีบออกให้เลยกระปุกกัน
เอาไปห้อยเนี่ยเดี๋ยวช้อนเอาห้อยน้องนี่
อืม เออมีแต่หอยกระปูตัวนี้เนาะบ่มีหวกเนาะ
อืม
อืม
อะไรกับปู
ปูกล้ามเตอ ปูแก้มเตอพี่น้อง
อืมปูตัวใหญ่ได้กระปูก็ได้
นั่นแหละ
งานจักงาน
อืม ใส่ตำบักหุ่ง
อืม
อยากกินได้เด้ใส่ตำบักหุ่งกระปูนะ
เอ๊ะฮีแม่มึง
อ้าว
เฮ้ยธรรมดาเป็นทะลุ
ด่าก็
เก็บเอาตัวได้หน่วยใหญ่เก็บเอา หอยจูบหน่วยพี่พีเนาะ
อืม
อิ่มขี้ตม
มันมีหัวจับ
เอ้ยปลากระโบถือ
บ่ถือ
นี่ปลาน้อยหนึ่ง
แมงดากระโบมี
บ่ถือน้ำลายเนาะ
น้ำลาย แต่หอยจูบพี่น้องเอ้ย
โอ้สิจับเนียน
ลงใส่เกิดก่อน
ลงทางนี้อีกพี่น้อง
อู้อู้
ลงสอนทางนี้เบื้องนี้อีกแบบนะ
มันมันรถระวังอยู่ครบเด้อ
สิได้ยังน้องตัวนี้ <laughs> ลงไปน้ำกัน
พ่อเขาลงเด้อ
บ่ลงลูกบ่ลง
ปีนี้มันเป็นยังไงกับน้องนะเหยียบคอมันลงนี่
เย้พ่ออีแม่เขาลง
ลงเลยน้ำเลิกแล้วมึงจะมาจอง
ลงนะปีงสิจับค่ะ
มึนนี่หล่อเนี่ยโอ้ย
น้ำเลิกเลิก
อืม
ผมยอมเลย
เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวบ่ย่านปิงปิงจับค่ะ
ลิ้นก็ได้นี่ก็ยา พอได้มีแห้งเย็น
เอออาบหันละซะ
อ่ะกิ้งกิ้งกิ้งน้องมึงเด้อค่ะ
อาบหันละ
แม่หอยปะนี่ หอยปะหงอไหนปะ
แกมาแล้ว
ลูกสาวฝึกกันเลยพี่น้องเอ้ย อันดี
ลากมาลากมา
อันดี เสียงหัวเพิ่นเอาเอาเอา
เบิ่งสิได้หยัง
ใจไม่กระโต๊ะอ่ะจุ่มน้ำนะ
เอ้าสอนก็เป็นสอนตายแบบนี้ ลูกก็ดื้อดื้อพี่น้อง มึนมึนลูกก็ได้
เอากินน้ำเอาใจก็กินน้ำแล้วเอาเอาเอา
ขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาสิได้หยังน้องตัวนี้ เอาเขามาป่าพี่โลด
เออแห่มาป่าเลย
เอาเขามาป่าโลดเออ อืม
พองมหอยกันเด้อ งมหอยกันเด้อพ่อ บ่อีพ่อเราบ่ไปน้องอันนั้นแล้วก็เลยบ่ได้
ว้าบ่ได้
น้ำลาย
น้ำมันเลิกบ่ถือพี่น้องเอ้ยแห้งบ่ได้ตัวนี้
ลาย
น้องนี่แห้งบ่ได้แห้งเต็กกว่าน้องนั่น
ห้อยก็บ่ได้
น้องนั่นยังได้กบน้อยได้หวก
ง่ายดอก
น้องนี่บ่ได้น้องนี่
ไป นั่งละบ่ได้ บ่ได้นั่งงูมปีกัน บ่ได้
แห้งบ่ได้พี่น้อง
อันนี้คือโรงงานนะพี่น้องเนาะ โรงงานแล้วก็แม่
โรงงานพลาสติก
ลิปสติกพี่น้อง
โรงงานบ้านแม่มอนนี่แหละ
นี่ต้นไม้งามงามเลยมันปลูกต้นไม้
โรงงานอันนี้โรงงานพลาสติกโรงงานนั่นไม้อัดสนามโรงงานไม้อัด
งานไม่อาร์ตได้พี่น้องทางนั้น
มีสองโรงงานอยู่นี่นะ โรงงานไม้อัดพี่น้องบ้านนี่
กำลังทำงานตอนนะ
อยู่บ้านนี่แหละบ้านแม่มอนนี่แหละ ขายแบบนี้มา
เส้นนี้กว้างกว้างเลยพี่น้องทางนี้
ตะกี้อันคนงานหลายหลายพี่น้องเอ้ยตะกี้นะ เดี๋ยวนี้นั่น โรงงานเพิ่นก็คัดเลือกคนงานออกมาเนาะ มันเฮ็ดงานปกติแล้วก็กี้มีแต่ห้านขายเครื่องเต็มอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ยกหมดหลายห้านแล้ว มีห้านขายเครื่อง ยกหมด
เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้นะ ในโรงงานนี่โรงงานไม่อัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ โรงงานไม่อัด โรงงานไม่อัดปูนคำ
คู่คู่
นี่แหละนี่ก็โรงงานพี่น้อง พนักงานรถจักรพนักงานจอดอยู่นี่ นี่นี่โรงงานพลาสติกนี่โรงงานพลาสติกนี่เด้อ
อืม
โรงงานธงยางนะพี่น้อง โรงงานธงยางโรงงานพลาสติกนะ
อันนั้นก็โรงงานคือกันขนาดนะเป็นบ่แม่ ออกมากระทางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อออกไปนะ
ทางลง ทางไงทางลง เลี้ยวซ้ายกับบ้านพี่มอนใกล้ๆเลย
แผ่นดิน
สอนบ้าน
แผ่นดิน
โรงงานสอนบ้านเรื่องนี้ โรงงานยาสูบก็สอนบ้านเรื่องนั้นพี่น้อง
นี่น้องไง ลูกและพี่น้อง
เอาบ่กล้าลงดอกแก้วเป็นยังก็บ่ บ่กล้า เอาลาจิบเลย
อ้าวคลิปนี้คิงกะลาไปก่อนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องลำคิงแย่หมอพี่น้องเด้อ
บาย
บาย